ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันจะพามารู้จักของดีเมืองนราธิวาสนั่นเองนะคะนั่นก็คือสูตรข้าวยำโบราณของป้านีนั่นเองนะคะขายอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลร้าน Film Color ของเรานี่เองค่ะเดี๋ยวเราจะมาล้วงเคล็ดลับของป้านีนะคะว่าทำไมข้าวยำโบราณที่เมืองนราอื่นที่อื่นๆเนี่ยเขาก็ขายแต่ทำไมป้านีของเราเนี่ยถึงได้ขายดิบขายดีกว่าเจ้าอื่นในนรานะคะเดี๋ยวเราจะถามป้านีนะคะ
เน้นทุกอย่างลูกเนาะ ตั้งแต่ข้าวสารที่เราจะหุงเราก็เอาข้าวสารที่ดีหน่อยลูกที่มันมีแบบนิ่มอย่าให้นิ่มเกินไปแล้วก็อย่าให้แข็งเดี๋ยวมันไม่อร่อยเนาะแล้วก็บูดูเราก็เอาอย่างดีลูกน้ำตาลเราก็ใช้อย่างดี ค่ะ แล้วก็อะไรมะพร้าวเราก็คั่วเองปลาเราก็ป่นเองเราไม่ซื้อที่เขาทำสำเร็จรูปนี้ไม่ซื้อลูกทุกอย่างทำเองหมดก็เครื่องปรุงนั่นแหละลูกเนาะเครื่องเคียงก็มีตะไคร้มีถั่วมีแตงมีมะม่วงแล้วก็ดอกดาราลูก นะแล้วก็มีหอมแดงลูก ทำด้วยความตั้งใจนะลูกเนาะมันก็อร่อยค่ะ
ทุกอย่างอร่อยหมดเลยนะคะ ลูกค้าเดินผ่านนี่ต้องรีบสั่งล่วงหน้าไว้เลยนะคะไม่งั้นจะไม่ทันนะคะไม่งั้นหมดก่อนแน่นอน แม่นีคะถ้าสนใจเนี่ยถ้าอยากจะติดต่อสั่งข้าวยำของแม่นีเนี่ยต้องทำยังไงคะ
086 957 8047 เบอร์โทร
ลูกค้าคนไหนที่ทราบเบอร์โทรแล้วนะคะรีบโทรมาสั่งจองนะคะไม่งั้นนะคะข้าวยำป้านีหมดแน่นอนค่ะหาในนราธิวาสที่อร่อยกว่าป้านีนี้ไม่มีแน่นอนนะคะขอรับประกันเลยค่ะค่ะจากที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะก็จะเห็นได้ว่าร้านข้าวยำสูตรโบราณของแม่นีนะคะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอย่างแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้นะคะพิธีกรนะคะขอเอาข้าวยำไปเทลงท้องก่อนละกันนะคะตอนนี้นะคะ ก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Reminds me chasing, chasing a bullet with your name, a ticking time grenade. You better run away, run away, run away. Either way you're screwed. There's nothing you can do, no matter what you say.